อย่างที่ทราบนะครับก็มีเจ้าหน้าที่ทางหลวงเนี่ยนะครับได้จับนะครับน้ำมันเถื่อน แล้วก็มีบิ๊กสรรพสามิตนะครับได้โทรมาให้กับสรรพสามิตว่าโทรมาเคลียร์นะครับว่าอย่าจับเลยเป็นพวกเดียวกันอะไรพวกเดียวกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็เดินเปิดโปงออกมานะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเรื่องนี้ก็คงจะเงียบหายไปแล้วก็นี่แต่เดี๋ยวนี้มันอยู่ในยุคของโลกโซเชียลและอีกอย่างนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาที่อยากจะทำงานแบบตรงไปตรงมา และเพื่อทำงานประเทศชาติประชาชนเขาก็ไม่อยากที่จะทำงานโดยนะครับเขามั่นใจแล้วว่าวันนี้ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยจะช่วยปกป้องเขาประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยจะช่วยหนุนนะครับคนที่ทำดี เพราะฉะนั้นข้าราชการต่อไปนี้ผมว่าข้าราชการที่ทำดีข้าราชการที่ทำตรงไปตรงมา จะลุกขึ้นมาสู้เคียงข้างประชาชน เขาจะลุกขึ้นมาสู้ เราประชาชนต้องหนุนหลังและต้องช่วยให้เขาผ่านในเรื่องนี้ และก็สนับสนุนให้เขาเติบโตในหน้าที่การงานนะครับมีสวัสดิการที่ดีนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดี และได้รับตำแหน่งที่ดีขึ้นตามยศตามตำแหน่งตามผลงานของเขา พวกเราต้องช่วยกันณวันนี้ก็มีความคืบหน้าครับ จี้เปิดไอ้โม่งบิ๊กสรรพสามิตโทรเคลียร์ทางหลวงจับน้ำมันเถื่อนตั้งคณะกรรมการเช็คบิลนะครับผู้การเต่านะครับมือปราบส่วยตั้งทีมคลี่ปมนะครับบิ๊กสรรพสากรมสรรพสามิตโทรเคลียร์คดีน้ำมันเถื่อนนะครับพร้อมเรียกชุดจับกุมเข้าให้ข้อมูล ขณะที่วิโรจน์ผสมโรงบี้ให้ต้นสังกัดเปิดชื่อบิ๊กนะครับข้าราชการโทรมาขอให้ปล่อย พรรคพวก ส่วนเรื่องส่วยสติกเกอร์ผู้การเต่าเตรียมประสานปปชก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ทำไมเหรอครับ เจ้าหน้าที่ที่ทุจริตคอร์รัปชันทำไมไม่เปิดโปงเปิดชื่อเปิดหน้ามาเลย ให้โลกตาหน้าให้ประชาชนตาหน้าว่านี่แหละพวกคนชั่วคนเลวคนทุจริตคอร์รัปชันนะครับปปทนะครับตำรวจปปปนะครับทางหลวงร่วมนะครับตรวจสอบด่านชั่งกรมทางหลวงที่ได้รับแจ้งร้องเรียนว่าตาชั่งไม่ได้มาตรฐาน ด้านผู้ตรวจการกระทรวงคมนาคมพาสื่อชมด่านชั่งนะครับน้ำหนักที่อยุธยาโชว์เทคโนโลยีนะครับคัดแยกรถนะครับบรรทุกเข้าตรวจสอบน้ำหนักและส่งค่าน้ำหนักไปยังส่วนกลางควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติ ความคืบหน้าเรื่องส่วยสติกเกอร์รถบรรทุกรวมถึงการจับกุมรถบรรทุกน้ำมันดีเซลเถื่อนของตำรวจทางหลวงประจวบคีรีขันธ์โดยมีข้าราชการระดับบิ๊กกรมสรรพสามิตโทรศัพท์มาหาชุดจับกุมขอให้ปล่อยรถบรรทุกน้ำมันเถื่อนอ้างเป็นพรรคพวก กันจนกลายเป็นข่าวฉาวโฉ่นะครับผู้คนอยากรู้ว่าข้าราชการบิ๊กผู้นี้เป็นใคร ล่าสุดเมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 7 มิถุนายนที่กองปราบปรามป้องกันกองบังคับการนะครับป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบกปปปพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผบกปปปนะครับลลทผบกทรกล่าวถึงกรณีมีเจ้าหน้าที่สรรพสามิตเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตโทรศัพท์เจรจาขอเคลียร์ให้ตำรวจทางหลวงประจวบคีรีขันธ์ปล่อยรถบรรทุกน้ำมันเถื่อนหลังถูกจับกุมที่ริมถนนเพชรเกษมช่วงจังหวัดนะครับประจวบคีรีขันธ์ว่าเตรียมตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงพร้อมเรียกชุดจับกุมเข้ามาให้ข้อมูลเท่าที่ได้รับรายงานทราบว่าผู้ที่โทรศัพท์มาเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในกรมสรรพสามิตแต่ถูกชุดจับกุมปฏิเสธจากนั้นมีความพยายามติดต่อมายังคณะกรรมการทำงานของตนเพื่อเจรจาขอไฟเขียวแต่ตนปฏิเสธไม่ขอพูดคุยเจรจาใดๆทั้งสิ้น ขณะที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเนี่ยผู้ออกมาเปิดโปงเรื่องส่วยสติกเกอร์รถบรรทุกได้ทวิตภาพข่าวพร้อมข้อความบนทวิตเตอร์ส่วนตัวถึงเรื่องนี้ว่าขอให้ท่านอธิบดีกรมสรรพสามิตกรุณาแถลงด้วยว่า1บิ๊กสรรพสามิตที่โทรไปเนี่ยขอตำรวจคือใคร 2 ที่บอกว่ารถบรรทุกน้ำมันเถื่อน 15,000 ลิตรเป็นของพรรคพวกมีใครบ้าง 3 ที่ผ่านมาเคยช่วยพรรคพวกแบบนี้มาแล้วกี่ครั้งคิดเป็นเงินเท่าไหร่นะครับส่วนความคืบหน้าของเรื่องส่วยสติกเกอร์รถบรรทุกพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผบก.ปปป.รรท.นะครับผบก.ทร.กล่าวว่าในวันที่ 8 มิถุนาก่อนเวลา 13 นาฬิกาจะลงนามในคำสั่งโยกย้ายตำรวจทางหลวงให้มาช่วยราชการหลังจากสืบสวนนะครับและพบ ว่าต้องสงสัยเข้าข่ายการกระทำความผิดเป็นการตรวจสอบจากบันทึกการจับกุมรถบรรทุกนะครับที่ผิดกฎหมายก่อนหน้านี้ส่วนกรณีที่นายวิโรจน์นำหลักฐานส่วยสติกเกอร์มาให้ผู้บังคับบัญชาระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะนำมาตรวจสอบด้วยนะครับยืนยันจะทำคดีด้วยความจริงใจต่อการทำงานประสานข้อมูลกับผู้ที่นำข้อมูลมาให้ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวว่าเรื่องนี้ถือว่านายวิโรจน์เป็นคนจุดชนวนที่ดีในการตรวจสอบการทุจริตแต่หลังจากนี้รัฐบาลควรจะต้องจริงใจในการแก้ปัญหาร่วมด้วยอย่าให้เป็นวัฒนกรรมของทุกองค์กรว่าจะต้องจ่ายส่วยและหากทำถูกต้องตามกฎหมายสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินจำนวนมากส่วนการสั่งการให้ตำรวจสอบการรับผลประโยชน์ และแต่ละกองบังคับการของตำรวจทางหลวงพบว่ามีบางส่วนเนี่ยนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องที่ได้สืบสวนคู่ขนานไปเน้นย้ำให้ตำรวจทางหลวงทุกนายจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับเนื่องจากสังคมจับตามอง จากนี้จะประสานสำนักงานปปช.ปปท.ตำรวจปปป.นะครับและก็ตำรวจทางหลวงเนี่ยร่วมกันตรวจสอบในด่านชั่งน้ำหนักนะครับเป็นความรับผิดชอบของกรมทางหลวงที่ได้รับข้อร้องเรียนมาว่าตาชั่งไม่ได้มาตรฐาน เพราะทั้ง4หน่วยงานนี้แต่ละหน่วยงานมีความพร้อมและมีอำนาจดำเนินคดีอยู่แล้วแต่ในชั้นนี้ขอตรวจสอบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในหน่วยงานของตำรวจทางหลวงไปก่อน ก่อนนี้เวลา 10 นาฬิกาที่ศูนย์รับเรื่อง แจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือบชก.นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยได้ยื่นหนังสือถึงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผบก.ปปป.ลลท.ผบก.ทร.ขอให้ตรวจสอบพลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศนะครับอดีตนะครับผู้กำกับการตำรวจทางหลวงกรณีผู้ใต้บังคับบัญชาร้องเรียนเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงที่อาจนะครับส่อเจตนาไม่บริสุทธิ์นายอัจฉริยะกล่าวว่าได้รับข้อมูลมีการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงที่ไม่ปกติหลายโครงการทำให้ตำรวจทางหลวงทั่วประเทศหลายคนไม่ได้รับเงินเป็นจำนวนมากนะครับอ้างว่าเบิกจ่ายเงินได้ล่าช้ารวมถึงอยากเรียกร้องให้ตรวจสอบเรื่องส่วยสติกเกอร์ให้ครบรอบด้านและดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแต่อยากให้ผ่อนปลนกับผู้ที่ประกอบการรถบรรทุกเกินไม่เกิน 1-2 ตันนะครับป้องกันการเสนอผลประโยชน์นายอัจฉริยะกล่าวต่อว่าทั้งนี้สมาพันธ์และสมาคมรถบรรทุกเคยมีส่วนเกี่ยวข้องในการขายสติกเกอร์แล้วเก็บส่วยส่งให้กับตำรวจแต่เมื่อเห็นว่ามีผลประโยชน์เยอะจึงตัดออกมาทำเองทำให้เกิดความขัดแย้งกันนำไปสู่การร้องเรียนในการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง อยากเรียกร้องนะครับให้นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสพรรคก้าวไกลและประธานสมาพันธ์รถบรรทุกมาแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องกระทำความผิดหรือผู้ที่ขายสติกเกอร์ 46 แบบที่กล่าวถึงเพื่อที่จะได้รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับและเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจที่กล้าแจ้งความดำเนินคดีและการกระทำความผิดนายอัจฉริยะระบุด้วยว่านะครับสำหรับตำรวจทางหลวงที่เกี่ยวข้องการกระทำความผิดเชื่อว่ามีมากกว่า10 นายแต่อยากให้ตรวจสอบไปถึงชุดเฉพาะกิจของกรมทางหลวง12 ชุด หรือที่เรียกกันว่าชุดเฉพาะเก็บนะครับว่าเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นอกจากนี้ยังเห็นว่าควรตรวจสอบนะครับทั้ง4หน่วยงานคือกรมทางหลวงกรมขนส่งทางบกจราจรกลางและตำรวจทางหลวงเฉพาะหน่วยงานเหล่านี้รับผิดชอบตั้งแต่การตรวจสอบสภาพเสริมแหนบรถก่อนจะบรรทุกน้ำหนักเกินได้ ไปถึงการตรวจฟันดำหากจะตรวจสอบเฉพาะตำรวจทางหลวงเห็นว่าไม่มีความเป็นธรรมส่วนการออกมาเปิดเผยว่าจะย้ายตำรวจทางหลวงให้มาช่วยราชการก่อนคาดว่าจะทำให้เฉพาะตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับยังไม่สามารถดำเนินการคดีกับตำรวจระดับสั่งการได้ในวันเดียวกันที่สถานีตรวจสอบน้ำหนักอยุธยาขาเข้าทางหลวงหมายเลข347นะครับปทุมธานีบางปะหันกิโลเมตรที่34ตำบลปากกรานนะครับอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายมนตรีเดชาสกุลสมผู้ตรวจการนะครับกระทรวงคมนาคมนำสื่อมวลชนเข้าตรวจสอบสถานีชั่งน้ำหนักนะครับกรณีส่วยสติกเกอร์บรรทุกโดยนายมนตรีกล่าวว่าเป็นการตรวจสอบขั้นตอนการทำงานของสถานีชั่งน้ำหนักว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับส่วยสติกเกอร์ บรรทุกตามที่มีข่าวด้วยหรือไม่นะครับทางหน่วยงาน จะนำเทคโนโลยีและการตรวจสอบบุคลากรว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับส่วยสติกเกอร์รถบรรทุกหรือไม่รวมถึงการหาลักษณะหรือชนิดของประเภทความหมายของสติกเกอร์นะครับตลอดจนนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาในด่านชั่งน้ำหนัก 97 จุดทั่วประเทศและจะสร้าง เพิ่มตามความเหมาะสมนะครับนายมนตรีกล่าวต่อว่าส่วนที่สถานีตรวจการชั่งน้ำหนักอยุธยาขาเข้าเนี่ยนะครับ ทางหลวงหมายเลข 347 ควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติสามารถคัดแยกรถบรรทุกเข้าตรวจสอบน้ำหนักและส่งค่าน้ำหนักไปยังส่วนกลางหากน้ำหนักไม่เกินกำหนดกฎหมายกำหนดสามารถผ่านด่านได้ปกติแต่หากน้ำหนักเกินด่านชั่งนะครับหนักถาวรที่ตรวจซ้ำอีกครั้งจะทำการบันทึกการจับกุม ส่งตัวไปยังสถานีตำรวจในท้องที่ ก่อนส่งให้ศาลพิจารณามีอัตราโทษจำคุก 6 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เมื่อช่วงเช้าได้มีการตรวจการชั่งน้ำหนักนะครับพบว่ามีน้ำหนักเกิน 2 คันได้ดำเนินการตามกฎหมายของกฎหมายที่ผ่านมามีการโยกย้ายเจ้าหน้าที่ผู้กระทำผิดอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ปล่อยปละละเลยและกรณีที่สหพันธ์การขนส่งแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยรายชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงสถานีตรวจสอบน้ำหนักสุวรรณรงค์ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับส่วยสติกเกอร์รถบรรทุกมีพฤติกรรมเป็นเจ้าของหรือเป็นการคนทำสติกเกอร์นะครับแจกจ่ายให้กับรถบรรทุกได้สั่งการย้ายให้ปฏิบัติหน้าที่ยังสถานีตรวจสอบน้ำหนักสระแก้วตลอดจนตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงหากพบมีผู้บังคับบัญชาเข้าไปเกี่ยวข้องและเจ้าหน้าที่ระดับใดก็จะดำเนินการ ตามกฎหมายไม่มีข้อยกเว้น ผู้ตรวจการกระทรวงคมนาคมกล่าวอีกว่านอกจากนี้กระทรวงคมนาคมจะต้องบูรณาการร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ครับตรวจสอบอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ประจำด่านชั่งน้ำหนักนะครับทั่วประเทศให้คงคุณภาพให้ผู้ประกอบการมีความมั่นใจในการปฏิบัติตามข้อบังคับรถบรรทุกนะครับสินค้าเชื่อว่ามีการตีแผ่นะครับข้อมูลส่วยสติกเกอร์รถบรรทุกทำให้สถานการณ์ดีขึ้นและหมดไปในอนาคตด้านนายอลงกรณ์ พรหมศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมน้ำหนักยานพาหนะยอมรับว่าปี 2563 ถึง 2566 กรมการทางหลวงจับกุมผู้ที่กระทำความผิดนะครับได้เพิ่มนะครับขึ้นฝ่า 60% เนื่องจากมีสถานีควบคุมน้ำหนักทั่วประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่ไม่มีด่านชั่งน้ำหนักจะมีระบบ พอเซ็กเช็คนะครับสามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้จำนวนมากแต่ละสถานีชั่งน้ำหนักสามารถควบคุมรัศมีได้ไกลถึง 8 กิโลเมตร อันเนี้ยก็คืออีกหนึ่งจุดบกพร่องคำถามคือสติกเกอร์แน่นอนครับถ้ารถที่น้ำหนักเกินเข้าไปชั่งน้ำหนักยังไงก็เกินแล้วมันจะส่งไปที่ส่วนกลางแต่คำถามคือรถที่น้ำหนักเกินเนี่ยพอมาถึงด่านชั่งเนี่ยมันไม่ต้องชั่งเพราะมันเห็นสติกเกอร์ก็ไม่ต้องเข้าด่านชั่งวิ่งผ่านไปเลยส่วนกลางจะรู้ได้ยังไงครับ มันไม่ได้ชั่งน้ำหนักแล้วเกินครับปัญหามันคือถึงด่านชั่งแล้วไม่ยอมชั่งต่างหากนี่คือประเด็น นี่คือข้อสังเกตนี่คือข้อพิรุธไม่ใช่ไปตรวจสอบที่ตาชั่ง เพราะตาชั่งควบคุมกับส่วนกลางไม่เถียงครับ ถ้ารถเข้าไปที่ตาชั่ง มันจะส่งน้ำหนักไปที่ส่วนกลาง แต่คำถามคือรถที่น้ำหนักเกินอ่ะเขาไม่เข้าตาชั่งอยู่แล้ว เหตุผลเพราะอะไรครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดักอยู่เห็นสติกเกอร์เอ้ยไม่ต้องเข้าน้ำหนักชั่งผ่านไปผ่านไป เมื่อไม่เข้าตาชั่ง จะรู้ได้ไงครับว่าน้ำหนักเกิน แก้ไขให้ตรงจุดครับ แก้ไขให้ตรงจุด เพราะถ้าเข้าชั่งน้ำหนักทุกคันยังไงตรวจสอบได้ครับ แต่ปัญหาคือรถที่ไม่ได้เข้าชั่งน้ำหนักต่างหากนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือประเด็นแก้ไขให้ตรงจุดวันนี้ไม่ใช่ว่า เอ้ยทำแล้วนะทำแล้วนะ แต่การแก้ไขไม่ได้ตรงจุด ให้มันผ่านไปเพื่อจะหลอกตาประชาชนไม่ใช่นะครับกรมสรรพสามิตตั้งคณะกรรมการสอบปมเจ้าหน้าที่โทรเคลียร์รถน้ำมันรถขนน้ำมันเถื่อนนะครับ จากกรณีที่กองบังคับการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง หรือบกปปกนะครับบกปปป สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตประจวบคีรีขันธ์จับกุมนายสมบัติอายุ 47 ปี ในฐานความผิดมีไว้ในครอบครองซึ่งสินค้าที่มิได้เสียภาษีหรือน้ำมันเถื่อนได้ที่บริเวณถนนเพชรเกษมขาเข้าตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์โดยมีรถบรรทุกดีเซลนะครับน้ำหนัก 15,000 ลิตร เป็นของกลางในคดี โดยมีการรายงานนะครับว่าภายหลังการจับกุมนายสมบัติได้มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรมสรรพสามิตรายหนึ่งนะครับโทรศัพท์มาขอเจรจาไม่ให้ดำเนินคดีกับนายสมบัติ แต่เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมไม่ยินยอมปฏิเสธกลับไปนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 256 นายเกรียงไกรพัฒนาพรรองอธิบดีกรมสรรพสามิตในฐานะโฆษกกรมสรรพสามิตกล่าวว่า ขณะนี้กรมสรรพสามิตได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงข้าราชการรายดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน 2566 สำหรับการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าน้ำมันดีเซลของกลางนั้นทั้งหมดจำนวน 15,000 ลิตร ไม่มีหลักฐานการเสียภาษีสรรพสามิตถือว่าเป็นการครอบครองสินค้าที่ไม่ได้มีการเสียภาษีสรรพสามิตทั้งนี้ทางกรมจะดำเนินการนะครับตามมาตรา 203 แห่งพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตพศ 2560 โดยมี โทษปรับสูงสุด 10 เท่านะครับต่อไปส่วนเจ้าหน้าที่สรรพสามิตที่โทรไปขอเจรจานั้น เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ถูกกล่าวหา และเพื่อยกระดับประสิทธิภาพในการตรวจสอบข้อเท็จจริง ให้สามารถนำตัวผู้ถูกกล่าวหามาดำเนินการตามกฎหมายได้อย่างรวดเร็ว กรมสรรพสามิตจึงได้ประสานไปยังกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบกลางบกปปปที่บูรณาการการร่วมมือในการตรวจสอบนะครับข้อมูลเพื่อเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ถึงที่สุด และหากมีข้อมูลชี้ถึงผู้บริหารระดับสูงกรมนะครับ พร้อมนำข้อมูลหลักฐานดังกล่าวมาตรวจสอบข้อเท็จจริง และนำมาดำเนินการระเบียบวินัยข้าราชการไม่มีข้อยกเว้น ทั้งนี้กรมสรรพสามิตจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ และมีการติดตามอย่างใกล้ชิด เนื่องจากกรมสรรพสามิตมีนโยบายที่ชัดเจนในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในทุกระดับชั้น และจะนำข้อมูลที่ได้รับไปรวบรวมและวิเคราะห์ เพื่อหามาตรการขับเคลื่อนนะครับ มาตรฐานการป้องกันนะครับทุจริตในเชิงรุกให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม และยับยั้งปัญหาการทุจริตที่อาจเกิดขึ้นต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตที่กำลังตรวจสอบกันตอนนี้นะครับ มีอะไรคืบหน้ามีอะไรอัปเดตมีอะไร ที่นะครับมีความเคลื่อนไหวอะไร เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ